ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า บทรำพึงของวันอังคาร มีดังนี้ครับ ถ้าประกาศกของพระเป็นเจ้าประกาศอะไร นั่นก็คือสารที่พระเจ้าต้องการสื่อกับประชากรของพระองค์ ถ้าการลงโทษของพระเจ้า ไม่ทำให้เขากลับใจ พระองค์เองก็จะมาเพื่อตัดสินอิสราเอลอย่างแรง เมื่อเขาปรากฏตัวต่อหน้าพระองค์ พระวรสารวันนี้ เราเห็นพระเยซูเจ้าเดินทางทางเรือพร้อมกับศิษย์ และเผชิญกับพายุจนเรือแทบล่ม ศิษย์ปลุกพระองค์ขอให้พระองค์ช่วย พระองค์ทรงระงับพายุทันที พี่น้องครับ ทีแรกศิษย์คิดว่า เมื่อมีพระเยซูเจ้าอยู่กับเขา เขาคงไม่เจอพายุ แต่แล้วธรรมชาติก็เป็นธรรมชาตินะครับ ทุกวันนี้ เรา เดินทางไปกับพระเยซูเจ้า เราก็ยังพบพายุหลายหลายลูก เช่นที่ผ่านมาเรื่องโควิด ปัจจุบันนี้ก็เรื่องทำมาหากิน อนาคตก็เรื่อง การเมืองอะไรสารพัด ในความวุ่นวายเช่นนี้ เราควรจะหันหน้าไปหาใครล่ะ ถ้าหากไม่ใช่ไปหาพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าผู้เดียวที่สามารถระงับลมพายุต่างๆได้ บรรดาสาวกเป็นพยานถึงอำนาจของพระเยซูเจ้าอย่างไร เราเองคริสตชนก็ควรจะมอบความเชื่อของเราในพระองค์ การอยู่กับพระเจ้าเมื่อมีพายุต่างๆดีกว่าที่จะอยู่โดยไม่มีพระองค์จริงไหมครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์